สวัสดีครับพบกับผม DEAW CHANNEL ครับในคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเกษตรกรทุกท่านนะครับมาดู ตัวเลข 3 หลักนะครับที่อยู่บนกระสอบปุ๋ยนะครับว่าหลักไหนบำรุงอะไรบ้างนะครับแล้วว่าใช้แทนค่าแทนสูตรอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โดยปกตินะครับของปุ๋ยเคมีจะมีแร่ธาตุอยู่ทั้งหมดหลักๆ เลยมีอยู่ 3 ตัว นะครับ3ตัวมีอะไรบ้างครับก็จะเป็นของไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับก็คือจะเป็นธาตุอาหารหลัก ที่อยู่ บนกระสอบปุ๋ยเลขนะครับที่อยู่บนกระสอบปุ๋ยนะครับเป็นตัวเลข ข้างต้นนั้นเป็นระบบของระบบสากลเลยในความหมายก็คือว่าเขาจะบอกว่าในกระสอบปุ๋ยนะครับที่มีน้ำหนัก 100 กิโลกรัมจะมีไนโตรเจนนะครับฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะที่ต้นไม้นำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะผมแค่นั้นเอง แล้วมาดูกันว่าครับผมนะครับใน 3 ตัวนะครับเขาจะแทนค่าอะไรมั่งก็คือ1ครับของจะเป็นของ N N ก็คือจะเป็นของตัวแรกตัวเลขที่เป็นตัวแรกนะครับตัวแรกนี้คือตัว N นะครับจะเป็นธาตุอาหารปริมาณของ N N ก็คืออะไรฮะ N ก็คือไนโตรเจน ไนโตรเจนตัวนี้ครับจะเร่งนะครับเร่งการเจริญเติบโตนะครับเร่งใบสร้างใบสร้างความเขียวนะครับอันตัวที่2ครับก็คือถัดมาเป็นตัวตรงกลางนะครับตัวที่2คือตัวตรงกลางนะครับตัวตรงกลางคือจะเป็นธาตุปริมาณของ P P คือฟอสฟอรัสนะครับจะช่วยเร่งอะไรครับเร่งในการแตกดอกนะฮะออกใบหรือว่าผสมเกสรแล้วก็ถัดมาครับจะเป็นตัวที่3ตัวที่3ครับก็จะเป็นของปริมาณของ K K คืออะไรฮะ K คือโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมจะเพิ่มอะไรครับเพิ่ม ขนาดนะครับก็คือขยายขนาดให้ลูก ใหญ่นะแล้วก็น้ำหนักนะแล้วก็จะเพิ่มรสชาตินะเพิ่มความหวาน โดยปกตินะครับแร่ธาตุที่อยู่ในกระสอบปุ๋ยนะครับเราจะใช้เลข3ตัวนะครับ3ตัวที่อยู่บนหน้ากระสอบนะครับอย่างเช่นนะครับ สูตร15 15 15นะครับก็จะใช้3ตัวนี้นะครับมารวมกันก็จะเป็นทั้งหมด45กิโลกรัมนะครับส่วนอีกนะครับส่วนอีกคืออะไรฮะอีก55กิโลกรัมนะครับนั่นก็คือจะเป็นของอะไรครับจะเป็นสารตัวเติมนะครับหรือว่าเราเรียกง่ายๆว่าฟิลเลอร์ตัวนี้ครับส่วนมากครับผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตเขาจะนิยมใช้ดินเหนียวนะครับดินเหนียวหรือว่าเม็ดทรายนะครับเข้ามาผสมคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันเพื่ออะไรฮะเพื่อในการคำนวณนะครับคำนวณว่าปริมาณปุ๋ย100กิโลกรัมนะครับเราต้องใส่แร่ธาตุประมาณเท่าไหร่แล้วก็ อัตราการใส่ปุ๋ยนะครับจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมแค่นั้นเองแล้วก็ตัวเลขนะครับตัวเลขที่อยู่ข้างๆกระสอบนะครับตัวเลขนะครับที่อยู่ข้างล่างสุดเลยล่างสุดคืออะไรฮะก็คือน้ำหนักกิโลนะครับน้ำหนักของกระสอบจะอยู่ที่ประมาณ50กิโลนะเพื่อนๆอาจจะเคยเห็น50กิโล40กิโลแต่โดยมาตรฐานทั่วไปนะครับ น้ำหนักกระสอบปุ๋ยจะอยู่ประมาณที่50กิโลกรัมนะครับ 50 กิโลกรัมเมื่อกี้ที่ผมบอกไปฮะว่า ในการผสมปุ๋ยเขาจะคำนวณที่100กิโลกรัมนะครับก็คือเอาแร่ธาตุ3ตัวนะครับ3ตัวมาบวกรวมกันก็จะเป็นทั้งหมด55ใช่ไหมฮะถ้าเป็นสูตร15แต่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าน้ำหนักปุ๋ยกระสอบปุ๋ยทำไมถึง50กิโลกรัมแต่เวลาเขาผสมปุ๋ยทำไมเขาคำนวณที่100กิโลกรัมก็คือใน100กิโลกรัมนะครับคือการคำนวณปุ๋ยสูตรปุ๋ยที่ได้ครบ 100% นะครับแต่คือที่เขาใส่เขียนข้างกระสอบว่า50กิโลกรัมก็คือ จะง่ายในการขนย้ายนะครับในการเราจะเอากระสอบปุ๋ยเข้าในสวนหรือว่าแบกเข้าไปนะครับตัวนี้มันจะง่ายถ้าสมมุติ100กิโลกรัมมันจะหนักเกินไปนะครับเขาก็เลยเป็นแค่50กิโลกรัมนะครับแค่นั้นเองนะครับกระสอบปุ๋ยทั่วๆไปที่เพื่อนๆเห็นหรือว่าพี่ๆเห็นนะครับจะไม่มี100กิโลกรัมนะครับยกเว้นกระสอบข้าวนะครับกระสอบข้าวแบบใหญ่ๆเงี้ยคือ100กิโลกรัมแต่ถ้าเป็นกระสอบปุ๋ยนะครับทั่วๆไปโดยมาตรฐานเลยจะอยู่ที่50กิโลกรัมนะครับก็คือจะง่ายในการขนส่งในการขนย้ายในการเคลื่อนย้ายในเข้าสวนเข้าไร่นะครับผมแค่นั้นเอง ตัวสูตรนะตัวเลขนะครับหรือว่าปริมาณธาตุต่างๆเพื่อนๆก็รู้ไปแล้วนะครับเราก็สามารถไปปรับใช้นะครับนำไปใช้ได้ครับผมว่าเราจะใช้ปุ๋ยอะไรนะครับปริมาณและธาตุเท่าไหร่นะครับที่พืชของเราต้องการนะครับขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่า หลักๆเลยในการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งหากเราจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีจริงๆนะครับจะให้ ถ้าแบบว่าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเราควรจะใช้ปุ๋ยให้ถูกต้องนะครับโดยคำนึงถึงหลักการคร่าวๆนะครับแบบนี้นะครับก็คือในการเลือกปุ๋ยที่จะไปใช้ในสวนนะครับในแปลงผักของเราหรือว่าในสวนผักหรือว่าในไร่ในนาของเรานะครับอันดับแรกๆเลยครับปุ๋ยให้เพื่อนๆจำไว้นะครับว่าปุ๋ยสูตรตัวแรกนะครับถ้าตัวแรกมากๆนะครับเราจะเน้นอะไรฮะเน้นที่ใบ เน้นสร้างใบสร้างลำต้นโดยเฉพาะพืชผักสวนครัวหรือว่าเน้นใบพืชผักที่เรากินใบส่วนปุ๋ยนะครับสูตรตรงกลางนะครับตรงกลางก็คือตัวที่2นะครับ ถ้าตรงกลางมากๆนะครับเราจะเน้นบำรุงรากนะครับแล้วก็เน้นสร้างเซลล์พืชนะครับจึงควรจะมีปุ๋ยสูตรนี้นะครับ อยู่ในทุกชนิดที่พืชต้องการใช้นะครับส่วนนะครับปุ๋ยสูตรที่3ถ้าตัวที่3มากๆนะครับจะเหมาะสำหรับการบำรุง นะครับบำรุงผลแล้วก็บำรุงหัวอย่างเช่นมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ มันฝรั่งอะไรประมาณนี้ที่เราเน้นในหัวเขาใหญ่เขาโตนะครับประมาณนี้อีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่เพื่อนๆพี่ๆนะครับเกษตรกรทุกท่านควรคำนึงอันดับแรกเลยนะครับระยะของต้นกล้านะครับในการสร้างใบนะครับสร้างใบสร้างลำต้นนะครับเราควรจะเน้นปุ๋ยสูตรอะไรฮะ ตัวแรกนะครับที่มีสูตรสูงหรือว่า4 6 0อะไรประมาณนี้นะครับในระยะเริ่มแรกนะครับของการที่ว่าพืชเขากำลังสร้างใบสร้างกิ่งสร้างลำต้นส่วนนะครับในระยะการออกดอกออกผลนะครับแล้วว่าติดผลนะครับเราควรจะเน้นนะครับปุ๋ยที่มี ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็คืออาจจะเป็นของ10 20 8อะไรประมาณนี้ครับผมคือตามของสูตรปุ๋ยนะครับ ส่วนวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ เราควรหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงในการใส่ปุ๋ยช่วงปริมาณที่ฝนตกชุกนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับ เราใส่ไปปุ๊บแล้วฝนตก จะเกิดการชะล้างนะครับ แล้วก็พัดพาปุ๋ยนะครับ ไปนะครับทำให้เราใส่ปุ๋ยไม่ได้ผลเท่าที่ควร และนี่ก็เป็นวิธีการง่าย ๆนะครับที่เราจะมาดูว่านะครับปุ๋ยแต่ละสูตรแต่ละตานะครับมีความหมายว่าอย่างไรนะครับแล้วก็เราจะต้องการนะครับใช้ปุ๋ยขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกหาซื้อกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ